สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านจากที่ทางเราได้ทำการนำเสนอเกี่ยวกับข้อมูลในเรื่องของวัคซีนป้องกันโควิด -19 ไปในครั้งที่แล้วนั้น ล่าสุดได้มีความคืบหน้าเกี่ยวกับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ในประเทศไทยมาให้ทุกท่านได้ทราบ เพื่อเป็นข้อมูลและเพิ่มความมั่นใจในตัววัคซีนกันครับ เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2564 ท่านนายกรัฐมนตรีได้ทำการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ของแอสตราเซเนกาเป็นเข็มแรกของคนไทย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนไทย โดยจากเดิมที่เลื่อนมาจากวันที่ 12 มีนาคม 2564 ก่อนหน้านี้เนื่องจากรอผลการสืบค้นของประเทศทางยุโรปที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ของแอสตราเซเนกาไปแล้ว พบผู้ป่วยบางรายเกิดอาการลิ่มเลือดอุดตัน ซึ่งจากการสืบค้นและตรวจสอบเรื่องความปลอดภัยแล้ว ไม่พบว่ามีผลกระทบต่อการฉีดวัคซีน โดยการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ในครั้งนี้ ฉีดณตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล โดยมีนายแพทย์ยง ภู่วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ด้านไวรัสวิทยาคลินิก ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นผู้ฉีดวัคซีนให้นายกรัฐมนตรีด้วยตนเอง สุดท้าย นายกรัฐมนตรีได้กล่าวอีกว่า คงไม่ใช่คนสำคัญเพียงคนเดียว ทุกคนมีความสำคัญกับครอบครัวตัวเอง และประชาชนทุกคนเท่าเทียมกันทั้งหมด ในวันนี้ได้คุยกับรองนายกรัฐมนตรีกับผู้ช่วยรัฐมนตรีไปแล้ว เรื่องมาตรการการฉีดวัคซีนให้สอดคล้องกับปริมาณวัคซีนที่ได้รับมา อย่าไปวิตกกังวลอะไรทั้งสิ้น ให้เชื่อฟังแพทย์ คุณผู้ฟังครับ สำหรับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ที่กล่าวมานั้น ในเร็ววันนี้จะดำเนินการเริ่มทยอยฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยตามความเร่งด่วนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด ทางเราก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆ เกี่ยวกับขั้นตอนการรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 มาฝากครับ ขั้นตอนที่ 1 ผู้ที่จะรับการฉีดวัคซีนจะต้องทำการวัดไข้ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และลงทะเบียนทำบัตรก่อนเข้ารับบริการ ขั้นตอนที่ 2 ชั่งน้ำหนักและวัดความดัน ขั้นตอนที่ 3 คัดกรอง ซักประวัติ ขั้นตอนที่ 4 รอการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ขั้นตอนที่ 5 ฉีดวัคซีน ขั้นตอนที่ 6 นั่งพักรอสักครู่ สังเกตอาการจนครบ 30 นาที โดยมีแพทย์ให้การดูแลอย่างใกล้ชิด และสแกนไลน์หมอพร้อม เพื่อใช้ติดตามอาการและแจ้งเตือนรับวัคซีนเข็มที่ 2 ขั้นตอนที่ 7 สอบถามอาการและให้คำแนะนำ ขั้นตอนที่ 8 เมื่อได้รับการฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้ว ท่านจะได้รับใบยืนยันการฉีดวัคซีนผ่านช่องทางไลน์หมอพร้อม โดย 8 ขั้นตอนการฉีดวัคซีนที่กล่าวมานั้น ใช้เวลาในการดำเนินการไม่ถึง 1 ชั่วโมงเองนะครับ ก็เชื่อว่าเนื้อหาข่าวสารนี้จะสามารถสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนชาวไทยได้อย่างมาก อย่างไรก็ตาม ก็ขอให้ทุกท่านติดตามข่าวสาร ความคืบหน้าอย่างสม่ำเสมอ อย่าลืมปฏิบัติตามคำแนะนำของภาครัฐอย่างเคร่งครัด อยู่ให้ห่างจากพื้นที่เสี่ยงด้วยความปรารถนาดีจากกองพันปฏิบัติการจิตวิทยา หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษครับ